ค่ะ FC ที่น่ารักทุกๆท่าน ตอนนี้ได้ยินไหมคะว่าเสียงอะไรทุกคน พี่ขับรถผ่านมาพี่ก็เลยเจอไอ้น้องแกะหรือน้องแพะไม่รู้นะทุกคน เราไปดูกันเลยค่ะ โอ้ แม่อยู่ไหนไม่รู้ เรียกหาแม่ใหญ่เลยอ่ะ นี่ค่ะทุกคน นี่ค่ะ เราเข้าไปใกล้ๆกันเลยค่ะ เขามองดูพี่อยู่ค่ะทุกคน <laughs> น่ารักมาก น่ารักมากค่ะทุกคน โน <laughs> เห็นไหมคะทุกคน มีอะไรแต่ของไทย ของเดนมาร์กก็เห็นค่ะทุกคน เขาตัดขนแล้วค่ะทุกคน เขาตัดขนแล้ว โอ้โห นมเบ้อเร่อเลย มามองเราจังเลยอ่ะ นั่น แม่เขาห่วง แม่เขาห่วงค่ะทุกคน นี่ค่ะ เขานึกว่าเราเอาอาหารมาให้ เขาถูกตัดขนแล้วค่ะทุกคน <laughs> เขามองเราใหญ่เลย นี่ค่ะทุกคน เขาปล่อยมาติดกับถนนมากเลยวันนี้ เราก็เลยได้เห็นค่ะ มีอะไรแต่เมืองไทยเนาะ เมืองเดนมาร์กก็มี เขามองหน้าอะไร นั่น นั่น เดินมาหาเราเฉยเลย นางไม่กลัวเลยค่ะทุกคน น่ะ มองหาแม่ไม่เจอแล้ว เรียกหาแม่ไม่เจอแล้ว ไม่รู้แม่อยู่ไหน หิวนมมาดิ นี่ค่ะทุกคน สงสัยเขาหิวนมค่ะทุกคน ตัวนั้นน่ะ แม่อยู่ไหนไม่รู้ นู่น สงสัยจะอยู่ไกลๆนู่นนะแม่ เขานึกว่าเราจะเอาอาหารมาให้ เราห้ามเอาอาหารให้เขานะคะทุกคน นั่น น่ารักมาก ตัวน้อยอะน่ารัก กินนมใหญ่เลยค่ะทุกคน เขาก็ปล่อยมาให้กินหญ้าอย่างนี้นะคะทุกคน ทำไมตัวนั้นมีลูกสองตัว สงสัยจะเพิ่งคลอดค่ะทุกคน นั่นน่ะ สองตัวนั้นนะคะ เห็นไหมคะ เรียกหาแม่ แม่อยู่ไหน หาแม่อยู่ไหน โอเคค่ะทุกคน คลิปนี้เราก็ <laughs> ได้เห็นแล้วนะคะว่าไอ้แกะหรือแพะนี่แหละเนาะ ที่เขาเอาขนไปนะ ขนแกะเนาะ ทุกคน นี่ กินนมใหญ่เลยอะ หิวนมอะ โอเคค่ะทุกคน คลิปนี้พี่ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะ นี่ มากินหญ้าใหญ่เลย โอเคค่ะ บาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย